ให้หยังบัดนี่
เป็นเวลาที่พักซะก่อนเมื่อยแห้งบ่ไหว สุดยอดเลยนะพ่อ
เออ แอน
เขาจะเข้าในโซนน่ะคอยไปโซนน่ะมีแต่แนวกิน
ว่าคนหลายขนาดนี้แม่
แมน
เออโซนนี้เด้อโซนสาวมนวายย่างขึ้นไปนี่พี่น้องคนหลายขนาดเลย บอกง่ายๆถ้ามันเป็นงานใหญ่อีหลีของอีสานคนลาวเฮาเนาะ งานใหญ่เลยพี่น้อง กินน้ำแน่นี่คนละเครื่อง บีมาเครื่องหนึ่งเจ้าไปเครื่องหนึ่ง บีไป นั่งกันรู้เจ้า
ไอศครีม ขึ้นมา
อืม
แซ่บบ่นี่ แซ่บ เผ็ดเนาะ
อันนี้หอมหอมเนี่ย ข้าวกี้เพิ่นเนี่ย
อาปากว่าไง
เอา
อาปาก
เดี๋ยวเราไปน้องวันนี้ป้อนไฟ เอา อืม
เป็นไง
คือเผ็ดกับ อืมเนาะ เผ็ดขนาดเลย
ก็อร่อยอ่ะ
อืมครับ
ข้าวแล้วแซ่บอ่ะ
แซ่บพี่น้องเรื่องสมนะเพิ่น
เออนี่มันเผ็ดลูกเอ๊ะเอ๊ะ
อืม มองนี้เป็นมองนั่งรออันวาดภาพพอดีเนาะ
ใครอยากนั่งก็ได้ เอา
อย่างไรกิม อันนี้มันอย่าง
เกาลัด
ข้าวดำ
เอาอีบ้านี่
กินรส
แซ่บแซ่บ
ตอนเดียวพอ
หอมของกัน
อืม กินรสพวกเจ้า
สองร้อย
เนี่ย ว่ากินรส ขี้มูก <laughs> หอมเลย
ข้าวกำแล้วเนี่ย
ได้แล้ว
ข้าวกำ
อืมไอ้หน้าซีมึงดู เอาคำมาสั่นพี่น้อง ระวังเด้อ ถ้านั่งกินข้าวลูกโป่งหาย <laughs> กินลี อืมอืมอืม อืม ก็บ่ได้มีรสชาติอหยังหรอกเนาะมันข้าวเหนียวนะครับ
แต่เราทาไข่
แต่ถ้าใครอะเดิม แซ่บบ่ลูก ลิลลี่ หิวข้าวกันนะเนี่ย
กูกันยากไปลองซื้อรถซื้อแล้วก็มากินอยู่ใน เออเดี๋ยวกินนะ
อืม ไงมันไปแล้วพี่น้องพ่นน่ะ ของข้าเจ้าไปแล้วพ่นเห็นบ่ คอนโดกระต่ายพี่น้องเลย บ้านกระต่าย
ตอนไหนแล้วเลยนะคะ
โอ้ยมุมนี้ไหม เอ๊ เอ๊ สวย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  ไป สวยงาม
เก้าบาทน่ารักมากเลย กระเป๋าเป้สะพายหลังใส่เสื้อผ้าเดินทางราคาใบละสองร้อยกว่าบาท
อันสาธุพี่น้อง
สาธุ เออ
สาธุ
สาธุ
มุมนี้สวยพี่น้องเลย
สูงแขนกันอย่าง <laughs> จุเพิ่นเมื่อยขาลากเลยพี่น้อง
หมูยอไหมครับหมูยออุบลครับผม ของดีของอร่อยของก็ชื่อเมืองอุบลเลยและจุดตัวนี้นะจ๊ะ ซื้อสี่ฟรีหนึ่งครับ โปรโมชั่นดีๆ ของดีของอร่อยของก็ชื่อเมืองอุบลนะจ๊ะ
คนหลายขนาดพี่น้องเอ้ยคุณ
ลองสอบถามครับ ลองสอบถามได้ดูได้ครับผม พ่อค้าใจดีมาจากหน้าตาพ่อค้านะจ๊ะ
วันนี้ย่างเมียแล้วพี่น้อง ก็เลยมาซื้อกับข้าวกับน้ำไปกินน้ำ สาวมันหิวข้าวตาไล่แล้ววะท่านอ่า
ปลาเผาแล้วก็ส้มตำค่ะ
ไป
ข้าวไหมคะ เอาเอาข้าวเหนียว
ไปพี่น้องเอาเอามาพี่น้องมา หลังจากพากันออกมาจากงานนะครับ
ผักโอ้ยเมื่อยเด้
แต่ละคนนะปวดแข้งปวดขาปวดเอว
มานั่งอย่างนี้ มานอนนี่มา
หิวข้าวตาไล่วันนี้พี่น้องเอา กินสร้างมันเป็นตัวพวกนั้นมันก็เปรียบเทียบวันนี้เอา
กินเออกินยังก็กิน
วันนี้สาวมันก็ได้ปลาว่านกับตำบักหุ่งมากินที่เก่าแล้วพี่น้อง
ปลาเผา
อืม
อยากกินปลา
พักเอากินมาเลย
เอามาหน้ากันยิ้มมา
อืม กินแต่ละข้าวเหนียวมา กินพี่น้องบัด อืม
แม่ป้อนข้าว
เอาทักทายพี่น้องนี่เลยแก
จ้า
แม่โคมน
โอ้ยนั่งอยู่นี่เย็นเย็น
ครับเอาเอาเย็นนี่เลยครับพี่น้อง ไปรถอยู่มองคิวรถเด้อพี่น้องเด้อ
ไปยังคุณนายกลับมายังกลับอันนั้น
มองไป อืมกินลูก
อ้ามอ้าปาก จำมัก อ่ะอ้าปาก
อืมจำห้องโอเค
อืม
ขอบ เออเป็นเป็นเป็นร้านนะต้องขอบใจ อืม
มานั่งลงค่ะนั่งลง
เอา กินบ่เดี๋ยวบ่เบ็ดจับกล้องให้เพิ่นก่อนพี่น้อง
อืมนะ เออ
กินบ่
กินกินข้าว
อืม เฮ้
เมื่อยพี่น้องเมื่อยคักเมื่อยแน่
ย ปาดตะเมวยกะกะมวนพี่น้อง แล้วก็ได้เก็บเก็บ
ข่อยย่างทั่วบัดเลย
เก็บคลิปซึ่งข่อยเก็บได้เด้อพี่น้องเพราะว่าบางที่ก็เปิดเพลงนั่นนี่เนาะบางที่ก็เจ้าก็เปิดเพลงบางที่ก็เจ้าก็ย่างแงกันมันไปกี่ถือกล้องถ่ายแบบใดมันบ่อิสระพี่น้องเอ้ย
คนก็ตำกัน
งานคนก็ตามกัน อืม กินอยู่ได้เนี่ย
ค่ะ
อืม แม่ป้อนพ่อน้ำใดบ่
ฮะ
แม่ป้อนลูกแม่ต้องป้อนพ่อน้ำเด้ <laughs> พ่อถือกล้องให้เด้อืม เออป้า
อ่ะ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 
เอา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  อืมเอา อืม อืม
ตำบักหุงแล้วแซ่บอยู่ค่ะบ่ค่อยเผ็ดปานใด
อืมครับ
เอาวะ แม่ตัวเอ้า
มันเมียมันกินยังกระแซบ อืม เบ้ <laughs> มันอ้าว เอาไปหนองหมื่นเนี่ยเด้อการใส่เล่นกวงๆเนี่ยมันก็อยากหมื่นเนี่ยจังหน่อย
ผักกับคือบ่แก่กิน
อืม
เอาลูกนะ
เห็นดี กินละ มาเด้อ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 
ไปดอกยาง
อืมอย่างเด็ดว่าเย็นดีเลยว่ะ
คนเมื่อย
เมื่อยแล้ว
แม่นะทั้งอุ้มลูกนะเธอนั่งเมื่อยนั่งก็จะให้แม่อุ้มเนาะ
อืมอืม
บ่ได้ลืมเนาะ ตัวละร้อยบุญแม่แพงกระดอกกระเดี่ย
อืม
ร้อยคุณอ่ะ
ร้อยหนึ่ง
ป้าเขาเขาตกใจ ยืนให้
ถ้าบ่แม่นเทศกาลนะเขาขายยี่สิบห้าบาท
เอออันนี้ขายร้อยหนึ่งเลย
เอาลูกนะ
ธรรมดาเนาะ เป็นยังหาขายน้ำงาน
อืม เอาน้ำมาให้น้อง ลืมซื้อน้ำ
อ่าตัว
จริง
นะ
ยัง
<laughs> มาละน้อย
ตัวบัก ตัวบักใหญ่
<laughs>
อันนี้เอา
มามากิน อืมเอาพี่น้อง โอ้ตำหงสีสันเนี่ยบ่เป็ดกินหอดนะ
ตัวเขาอย่างมามีแต่หมาก
กินอยู่บ้านนี่
กินเดี๋ยวพระเจ้ากินก่อนเดี๋ยวก็จะกินน้ำกลนดอก
มันเข้า
มันจะมาให้พอปอน
บ่ทายพระเจ้าวัน เดี๋ยวพอยังกินน้ำกลนกันเลย กินน้ำกลนดอกผัดผัดตุกข้าวยังไงไป
มามากินข้าวลูก เป็นไวเนาะ
เออ
โอ้ยเย็นมีแห้งนะเศร้าเมื่อยเลย ได้บรรยากาศเลยนั่งกินข้าวอยู่ต้นโพ
เออ
เอาลูกเอา
เป็นญาติอันลูกโป่งมันไป
เอาปะ เอาปะกินน้ำก่อนกินน้ำก่อน
เออ
ข้าว
มันจะพูดให้เมียว
ปลาปลาน่ะกินดีโพด
เออป้อนมันรถ แล้วก็ได้จัดการมันขี่มันนะ นี่บอก
เจ้ามาท่านเขาดอก
เออ
ไปกินก่อนละ
<laughs> มาเด้อมาเด้อ นะเปลี่ยนกันพี่น้อง
อืมกินเลย
มันกินกับมันไม่เป็นเนี่ย ก็เยี่ยมเยี่ยมกันเยี่ยมงาน
แซ่บบ่
ครับ
มันนินตัวบักใหญ่
เปลี่ยนกันยังไง
ยากกันน้ำมันนะ โอ้ยสำเร็จมีแห้งให้เนาะ
อืม
นั่งนี่ตัว
ใครอยู่บ่เอาเนาะ
เย็น
เย็นคักอะไร
อืม ดีนะ ดีมันดีพี่น้องเลย หิวเด้อพี่น้องเด้อ อืม
กินแล้วนะ
มาพี่น้องแซ่บ
เอาลูกอ่านแล้วแล้ว
อืมหย่ำอยู่
บัดละบัดในปากนะ
ยังยังหย่ำอยู่
มาบ้าพี่น้องเอ้ยโอ้โกยแต่มันขอยมีแห้งไรเสิร์ฟมานั่งอยู่เนี่ย
อืม
พอที่นั่งกินอยู่ในงานนะคะโอ้ยเสียงดัง
คอยจะเกือบย่างบ่ไหวพี่น้องเลยเจ็บเอวไปหมดเลย หิวข้าวนำ ไหวหรือเปล่า
แซ่บได้ตำมะฮุงแล้ว
ไหว จะแซ่บบ่แซ่บแล้วเออ
นะ
ไปแล้วผมคนบอกสาวมันเลยไปซื้อเขาไม่ได้อาจจะไปกินอยู่รถไปหิวข้าวเลยเนาะ
รู้ไหม มา อ้ำต้น เราจะมาจาก
อืม
กำแพงนครคุณมาจากเวียงจันทน์
อืม
นครหลวงเวียงจันทน์
โอ้อันนี้คือว่ามาจากเวียงจันทน์มาแล้ว
<coughs> อืม
อืม
อ่าลมเลย
แต่บแน่เขาอาจจะมาจากท่าแขกก็ได้เขาออกรถอยู่นครไหม ออกอยู่กับเพลงไหมนครอ้าลูกอะ เอา อิ่มแล้วบัดเดี๋ยวนี้เอาอีกคำหนึ่งก็พอละค่ะใครอิ่ม อืมเอา กินกินเขาหลายๆ จ้ำเนี่ย
กินหน่อยน้ำโค้กน่ะ
อันนี้ก็มีเลยพี่น้องตอนมัน
ขอกินหน่อยเร็ว
เออกินกินแล้ว
ขอกินหน่อยโอ
เออ้
รถเขาจะมา
เอาลูกโป่งมาใช่ละ
ฮะ
นั่นแหละเอาลูกโป่งค่ะ
ลูกโป่งปิว
อืมอืม
ลมแห้งแล้วปลาลงเลย
งานร่มแห้งเด้อ อันจะบอกได้ว่าลืมกดกด
กดอยู่
ถ้าคนห้องมี เมียน่ะคันเอาไปกินข้าวนั้นมีแห้งเลยพี่น้อง ไอ้เจ้าก็มาเที่ยวย่ำแรงกันกับเรา
อืม
อืม อืม เดี๋ยวได้อ่ะนั่นเริ่มมันมัน อืม
นี่น้ำล้างมือเขาเจ้ากินบ่เบิดนี่
อืม
นี่น้ำ
เออ
เขากินบ่เบิด
อืม
จะปล่อยมันไปเดี๋ยวลูกมันลง
ลูกยิ้มหรอวะ
กินแล้วมันนั่ง
เอาพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนเด้อพ้อกันใหม่คลิปหน้าม่วนๆ